วันนี้วันนี้ลาวของไอติมนะฟันศูนย์นะทุกคนใครซื้อศูนย์รูดศูนย์วันนี้ได้เงิน ติดตามเธอคนเดียวนะคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณจันคุณจันทนาอุ้ยขอบคุณมากๆเลย มีใครกดติดตามเพิ่มอีกแล้วบ้าง มีใครไปกดติดตามเพิ่มอีกไหมช่อง TikTok ที่ลิงก์อยู่ด้านล่างมีใครเพิ่มอีกไหม ขอความกรุณาทุกคนกดติดตามช่อง TikTok ลิงก์ด้านล่างให้หน่อยนะ ลาวพัดนะ วันนี้ฟันศูนย์ วันนี้มีศูนย์แน่นอนกดแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาบวกเอาเงินกันทุกคนจะได้แบบว่า ต้นเดือนไม่ต้องไปทำงานเราจะได้ลางานกันเนาะเราเนาะ ถูกไหม ถ้าวันนี้เราได้ลาวปุ๊บเราไม่ต้องไปทำงานเลยสัปดาห์หน้าเราลาหยุดเลยไม่ต้องกลัวเลยหักงงหักเงินนะ เนาะ วันนี้ฟันที่ศูนย์นะคะทุกคนค่ะลาวพัฒนาฟันศูนย์นะคะ วันนี้ลาวลาวฟันศูนย์ทุกคนเนาะเราจะได้ไม่ต้องไปทำงานทำการกันเนาะ ลาววันนี้คือศูนย์นะคะ เออ ลาววันนี้มีศูนย์นะคะ เป็น เอฟ ซี ทุกวันเลยจ้าขอบคุณมากเลยคุณคุณเฮือนนะคะ ขอบคุณคุณเฮือนมาก อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็น เอฟ ซี ทุกวันเลย ว้าวน่ารักมากเลยคุณเฮือนนะคะคุณเฮือนไปแล้วนะคะมีคนกดติดตามหรือยังอ่ะมีศูนย์อะไรบ้างทุกคนลองดูนะศูนย์นี้เลยนะคะคุณเฮือนขอบคุณมากเลยนะคะคุณเฮือนนะ คุณเฮือนแล้วก็คุณอะไรเนี่ยท่านหลายๆคนที่เข้าไปกดติดตามแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะอยู่ในกลุ่มอาจารย์ด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยคุณปามี คุณปามีน่ารักมากจัดไปค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะลิงก์ด้านล่างขออีกสักประมาณกี่คนอ่ะคุณคอปเตอร์ เธอไปกดหรือยัง ว้ายอีกสามร้อยห้าสิบคนทุกคนจะไลฟ์สดได้แล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนแคปหน้าจอนะส่วนตัวเจาะไปเอาในช่อง TikTok นะคะลงคลิปให้เรียบร้อยแล้ว นะคะ ส่วนสามตัวสองตัวเจาะไปเอาลิงก์ด้านล่างนะคะลิงก์ด้านล่างนะคะ TikTok นะคะกดติดตามได้เลย อุ้ยขอบคุณมากๆเลยดูไลฟ์สดทุกวันที่ไลฟ์สดนะคะ ไปเอาได้เลยนะคะคลิปแรกนะทุกคนลงอยู่หน้าช่องเรียบร้อยนะคะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะคะลงอยู่หน้าช่องเรียบร้อยแล้วใครรูดศูนย์ได้เงิน ไปเอาที่ลิงก์ด้านล่างนะคะเป็นช่อง TikTok ของไอติมเองนะคะเป็นช่องสำรองนะคะ ฝากด้วย นะ มีใครเพิ่มไปอีกไหม มีใครเพิ่มไปอีกไหมคะไม่เธอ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  วันนี้ศูนย์สองศูนย์สามวันนี้บอกตรงๆแปดสองไม่มีแล้ว แต่สองยังอยู่แปดสองไม่มีในโลกแล้ววันนี้นะคะวันนี้ไม่มีแปดสองแล้วถ้าแปดสองมาเธอเอาไม้หน้าสามมาฟาดฉันได้เลยค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ไม่มีแล้วนะคะแปดสองที่มันไหลมาทุกๆวันทุกๆงวดน่ะไม่มีแล้วนะคะ เธอยกเลิกแปดสองออกจากหัวเธอเลยนะคะถ้าใครซื้อแปดสองคือเสียเงินวันนี้นะคะเออ ลาวพัฒนาไปที่ศูนย์สองค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ไปที่ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์เก้าไปที่ศูนย์สองนะคะ ถ้าซื้อแปดสองแล้วมันออกแปดสองอีกเธอเอาไม้หน้าสามมาฟาดฉันได้เลย เอาสิ มั่นไหมนะ พกยามั่นมาด้วยนะคะ เออ จริง ติดตามตลอดค่ะทั้งไทยทั้งลาวนะคะ เลขทูบนะคะเลขทูบเดี๋ยวเจอกันประมาณ หกโมงเย็นนะคะแต่แคปหน้าจอก่อนนี่ วันนี้ใครรูดศูนย์ได้เงินนะคะสำหรับลาวพัฒนานะ คุณแพรวาไปอันนี้หรือยัง เพจนี้ดีกว่าไม่ด่าไม่บ่นมาสันนะคะ <laughs> จ้าจะบ่นทำไมนะคะเออจะบ่นทำไมเธอทุกวันนี้นะคะ แค่เล่นหวยแล้วผัวจับได้ผัวก็บ่นแล้วเธอนะคะเราไปฟังเสียงบ่นของผัวเธอดีกว่านะคะนึกออกไหมเราไม่ต้องมาบ่นกันไม่ต้องมาอะไรกลด่ากันนะคะกดไลค์กดแชร์ใครไม่ไลค์ไม่แชร์โดนด่าโดนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันหมดยุคแล้วเธอนะคะจะไปบังคับให้คนมารักเราได้ยังไง บางช่องนะเออแบบเออถ้าไม่ถ้าไม่กดแชร์นี่ด่าชุดใหญ่ไฟกระพริบอย่างเงี้ยเธอก่อนที่จะให้เลขอย่างเงี้ยนะคะไม่ไม่แชร์ไม่อะไรแล้วด่าชุดใหญ่เลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เธอนะคะคนจะรักเดี๋ยวเขาจะแชร์ให้เองคนจะรักเราเดี๋ยวเขาไปติดตามให้เอง คนชื่นชอบเราเดี๋ยวเขาไปติดตามให้เองนะคะบางช่องบางสำนักเนี่ยโอ้โหด่าจนแบบว่าจะกรีดเลือดกรีดเนื้อกันกินอยู่แล้วเธอนึกออกไหมนะคะไม่ได้นะคะถ้าเรารักกันเดี๋ยวเราสนับสนุนกันเนี่ยเหมือนทุกคนที่ติดตามกันอยู่ตรงนี้คือเรารักกัน เราสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะเออเราเราเป็นคนแปลกหน้าที่มารู้จักกันแล้วเรารักกัน นะคะบางคนที่แบบโอ้ยกว่าจะให้เลขได้ นะคะด่าแล้วด่าอีกนะคะ ทั้งร้องไห้กันแล้วด่ากันแล้วสาปกันแล้วแช่งกันแล้วอะไรกันแล้ว ชอบศูนย์สองวันนี้ค่ะศูนย์สองยังไงมีแน่นอนนะคะเนี่ยนะคะคนที่ไปติดตามในช่อง TikTok เนี่ยมีแต่คนรักกันทั้งนั้น นึกออกไหมฮะเราจะไม่บังคับใครให้มารักเรา นะคะความรักจะเกิดขึ้นจากการบังคับไม่ได้ ความเอ็นดูจะเกิดขึ้นจากความบังคับไม่ได้นะคะความดีไม่ได้การันตีความรัก นะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้า ความรักมันจะเกิดขึ้นก็ขึ้นจากจิตใต้สำนึกและความรู้สึกของเราเองถ้าทุกคนเกิดขึ้นแบบนั้นแล้วทุกคนหลายๆคนไปไปติดตามที่ช่อง TikTok คือแสดงว่าเรารักกัน นึกออกไหมฮะ แต่แล้วกูใช้จิตวิทยาเวอร์นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคือคนที่เข้าไปนะคะเออ เข้าไปติดตามแสดงว่าเรารักกันแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันแสดงว่าเรารักกันไม่มากพอ เรารักกันไม่มากพอนะคะหลายๆคนที่ดูอยู่ตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อย คนดู ส่วนหนึ่งไปติดตามและอีกส่วนหนึ่งหลายๆคนยังไม่ยังไม่ไปติดตามเราเข้าใจไอติมเข้าใจว่าเรายังรักกันไม่มากพอเพราะฉะนั้นค่อยๆเปิดใจค่อยๆศึกษาดูใจกัน นะคะค่อยๆศึกษาดูใจกันถ้าเราศึกษาดูใจกันถ่องแท้แล้วเรารักกันมากพอแล้วเราค่อยไปติดตามกันแต่ถ้าใครมั่นใจแล้วว่าเรารักกันมากพอเราไปติดตามกันได้เลยลิงก์ด้านล่าง นะคะเพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆสำหรับคนที่รักกันโดยที่ไม่มีเงื่อนไข นะคะ เออรักกันโดยที่ไม่มีเงื่อนไขรักกันโดยที่ไม่มีข้อแม้ นะคะถึงแม้ว่าเลขจะเข้าหรือไม่เข้าก็ตามเรารักกันนี่คือการรักกันโดยไม่มีข้อแม้ นะคะอืม นะคะเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ ติดตามตลอดค่ะกินปลาร้าก็ติดด้วยค่ะเออนะคะบางคนเห็นไอติมอาบน้ำปลาร้า อยากจะอยากจะเจ็บด้วยอยากจะแบบว่าขอเจ็บแทนของแบงค์วงแคสนะคะอยากจะเจ็บแทนนะคะ ก็เอาปลาร้าในครัวของตัวเองมาร่วมสาดเทปลาร้ากับไอติมไปด้วย <laughs> ก็ไปเอาปลาร้าในครัวของตัวเองเนี่ยนะคะ มาร่วมเทสาดปลาร้ากับไอติมไปด้วยเนี่ยเห็นไหมบางคนพร้อมที่จะ โดนกลิ่นปลาร้าไปด้วยกันโดยที่ไอติมไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรเลย มันซาบซึ้งตรงนี้นะคะคุณผู้ชม อ่านี่คือจะร้องไห้ให้แล้วนะ นะคะเออ บางคนเห็นไอติมอาบน้ำปลาร้าเสร็จปุ๊บเนี่ยคือแบบ เอาสรุปกูจะร้องไห้หรือกูพูดพูดคเมนนะคะ เออนะคะเออ
เอาเท่าไร ใครจะดูอีนั่นมา
เออ
เอาเท่าไร
อีกเท่าไรอีกเท่าไรอีกเท่าไรคนจะกดกดครบพันอีกเท่าไร อีกสองร้อยอีกสองร้อยเก้าสิบคน นะคะ นี่แคปหน้าจอนะทุกคนนะคะศูนย์นะคะวันนี้รูดศูนย์นะสลับลาวพัฒนานะคะศูนย์สอง ศูนย์สามและศูนย์เก้านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะไว้ทุกคนคนกดติดตามจะครบพันคนแล้วว่า น่ารักมากๆเลยนะคะ จะอาบน้ำกี่รอบคะคนสวยนะคะ ตอนตอนที่โดนน้ำปลาร้าใช่ไหมในวันนั้นเลยนะไอติมอาบน้ำทั้งหมดสี่รอบ สบู่เหลวนะคะหมดเลยค่ะนะคะเออสบู่เหลวโปรเทคนะคะหมดเกลี้ยงเลยโปรเทคหรือเปล่าวะ เออใช่ ครีมอาบน้ำเจลอาบน้ำเนี่ยทั้งหมดนะก็คือเกลี้ยงเลย
สบู่นกแก้ว
สบู่นกแก้วต่อเลยค่ะวันนั้นคืออาบน้ำทั้งหมดสี่รอบถูสบู่รอบละสองรอบ อาบอาบน้ำนะคะถูสบู่สองรอบต่อต่อการอาบน้ำครั้งหนึ่ง กลิ่นเนี่ยสองครั้งแรกคือกลิ่นยังไม่หายนะคะซอกหูซอกหูนี่ก็คือแบบว่าผิวพรรณนี่คือเหนียวไปหมดเลยเธอ
นกเอี้ยง
นะคะเหนียวไปหมดเลยนะคะนอนก็คือห่มผ้าไม่ได้ก็คือเหนียวมากเธอเอ้ยนะคะเปิดองค์เปิดแอร์ใส่ก็ก็แล้วอะไรก็แล้วคือเหนียวไปหมดเลย จนต้องตื่นมาอาบน้ำอีกประมาณตีสี่ตีห้ามาอาบน้ำอีกรอบหนึ่ง กว่ากลิ่นปลาร้าจะหายแล้วเธอคิดดูว่าถ้ารอบเนี้ยถ้าหวยไม่มานะแล้วโดนขี้ควายนะเธอ แล้วฉันไปเดินตามท้องตลาดแต่คงจะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ฉันแล้วเธอเอาสินะคะถ้าสมมุติว่าสองไม่มาในรอบนี้ แต่ถ้าสองสามมาเนี่ยคือฉันได้ประมาณล้านสองอะ จากลอตเตอรี่พัดอะ สองตัวล่างอะ
เมาทั้งหมดเลยเหรอสองสาม ลือ
มันต้องเชื่อมั่นสิเว้ย
เออ
เออ ผู้ชายตามกลิ่นด้วยไหมคะนะ อ่ามันมีช่วงหนึ่งที่โดนปลาร้าใหม่ๆผู้ชายไม่กล้าเข้ามานั่งกินข้าวด้วยเลย นะคะหลายๆคนก็รู้สึกว่าเออ มีความแบบมีความรังสักนิดหนึ่งนะคะมีความรังเกียจสักนิดหนึ่งแต่คิดดูนะ ถ้าเลขสองไม่มาในงวดหนึ่งกันยายนเนี้ยทุกคนจะจำภาพไอติมว่าไอติมโดนขี้ควายแล้วจะไม่มีใครกล้ามากินข้าวกับกูเลย
เดินตลาดไม่มีใครทักถามเลขแล้วทักแต่ถามเรื่องปลาร้า
มีแต่คนถามว่าปลาร้าโดนปลาร้าเนี่ยโอ้ยเสียดายปลาร้าบางคนก็บอกว่าเสียดายปลาร้านะคะแต่คือปลาร้ามันนัวจริง ต้องยอมรับเลยว่าปลาร้าบ้านๆนะปลาร้าที่เขาขายในท้องตลาดปลาร้าที่มันมันไม่ใช่แบรนด์เนมน่ะมันมันไม่มียี่ห้อน่ะมันนัวมากเลยเธอ มันไร้ขีดจำกัดมากเลยนะคะ เอออันนี้ลาวพัฒนานะคะทุกคนนะคะ นะคะอย่าอย่าเผลอไปซื้ออย่างอื่นนะคะลาวพัฒนารู้ศูนย์นะคะแปดสองไม่มาแล้วเธอตัดออกจากหัวเลยค่ะมันจะมีศูนย์สองสามศูนย์สามเก้าเนี่ยศูนย์สองเก้าเนี่ยมันจะมาแบบเนี้ย นะคะเธอเอาไปวินเล่นเอาเอง แต่ที่แน่ๆนะมีศูนย์แน่นอนสำหรับลาวคืนนี้ อ่ะทุกคนฝากกดติดตาม TikTok หน่อยใครรักกันจริงไปกดติดตาม TikTok ให้หน่อย โอเคตามนี้นะคะทุกคนค่ะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวเรามากรี๊ดกันอีกรอบหนึ่งนะคะลาไป